ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลากระเบนอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่มีอย่างอื่นเลย
ปลาไหลด้วยแต่กูไม่เห็นอะ
ปลาไหล เออ เอาขึ้นมานั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหน
เนี่ยตัวยาวๆเนี่ยอะไรไม่รู้
นี่ปลาดุก
แต่ปลากระเบนนี่จับได้ด้วย ดูดิมาแล้ว จับเร็ว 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 เด็กไม่กลัวกันเลยนะ เด็กก็สนุกนะ เบนหลบน้องเขาจะเอาลูกเขากลับ ขอจับมั่ง
ปลาปลาช่อนทะเลเหรอกูว่า
เฮ้ยมีที่ล้างมือด้วยเว้ยตรงข้างหลัง
จับแล้วเป็นไงลื่นๆปะ
ก็ลื่นอ่ะงมงมลื่นอ่ะ เด็กเมื่อกี้มันจิกหลังไอ้ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นมันบินแบบปิ้วอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโหด
เออ แล้วพวกปลาพวกนี้มันก็ว่ายมาให้จับนะ
มันรู้งานเนี่ย
เฮ้ย
อะไรก็ไปไปแต่ผู้หญิงเนี่ย
<laughs>
ไอ้โกมันหนีมึงอ่ะ มึงเข้ามามันไม่มา
เลยเจลี่
น่ารักจัง คนที่จับข้างๆเนี่ย อันนี้เป็นลูกปลากระเบนตัวเล็ก เฮ้ย มันว่ายขึ้นมาให้จับเลยอ่ะ
วางนี้วางนี้
เออเว้ย
ไอ้เหี้ยมันฉลาดนะมันไปแบบสวยๆอ่ะ
ไปคนสวยๆเฮีย
เออ อ้าว
ไปพวกเฮ้ยมาแล้วแล้วแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป โอ๊ะ เงียบเงียบ
ไม่ถึง
อันนี้นี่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 
<laughs>
อะไรเจลลี่แต่ก็จับทุกการเลยนะเว้ยมาแล้วก็จับมาก็จับ
จับแล้วก็ร้องคน จับแล้วหยิบขึ้นมาเลย
ไอ้เหี้ย
เออ แปลกดีไหม อันนี้ อันนี้ เด็กคนนี้นี่เตรียม เตรียมลงไป
ลงไปว่ายแล้ว
เจ้าเลยอ่ะ
จะเอากลับบ้าน
เนี่ยครับเนี่ย
ขอลองจับบ้าง ขอลองจับบ้าง อุ้ย
เป็นไงบ้าง
โดนแล้ว
เฉยเฉยเฉยป่ะ
เออ
มันจะหล่นเจลลี่อ่ะ
ไป ไปดูอย่างอื่นต่อ
เฮ้ยปลาไหลมันอยู่ไหนอ่ะ